อ้อุบุบิละห์มินัชชยตานิจิมนีนํำบทอัลไยนะบทอัลไยนะเป็นบทมาดานิยะมีแปดองค์การกล่าวถึงเรื่องต่างๆดังนี้ท่าทีของชาวคัมภีร์ที่มีต่อสารของมูฮัมมัดสลลัลลอห์ละัิวะสลมัมเรื่องความบริสุทธิ์ใจในการพักดีบั้นปลายของคนดีและคนชั่วในประโลก บทนี้ได้เริ่มกล่าวถึงพวกยาฮูดและพวกนาซรอและท่าทีพวกเขาที่มีต่อการเรียกร้องเชิญชวนของท่านรอซูลซลละเวเลวซัลลัมหลังจากที่ความจริงได้ปรากฏและหลังจากที่พวกเขาได้รู้ถึงคุณลักษณะของท่านนาบีผู้ถูกส่งมาในยุคสุดท้ายนี้พวกเขาได้เฝ้าคอยการมาปรากฏตัวของท่านอยู่ท่านเมื่อท่านรอซูลได้ถูกส่งมาแล้วพวกเขาก็ปฏิเสธศรัทธาและต่อต้าน บทนี้ได้กล่าวถึงพื้นฐานสําคัญของการศรัทธาคือความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงสูงสง่งผู้ยิ่งใหญ่โดยดำลึกถึงพระองค์และมุ่งหน้าเข้าหาพระองค์ทั้งคําพูดและการการะทําและการปฏิบัตินอกจากนี้บทยังได้กล่าวถึงชะตากรรมของผู้กระทําความผิดคือคนชั่วที่ปฏิเสธศรัทธาที่เป็นชาวคัมภีและพวกมุสลินในนรกโดยพวกเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาลและบั้นปลายของบรรดาผู้ศรัทธา และการพำนักอยู่ในสวนสวรรค์อันบริสุทธิ์พร้อมกับบรรดานาบีบรรดาผู้ยึดมั่นในความสัตว์และบรรดาคนดีๆทั้ทงนี้เป็นการตอบแทนในความจงรักภักดีและความบริสุทธิ์ใจของพวกเขาแด่พระเจ้าแห่งสากลละลีม ด้วยพระนามของ Allah, องัลลอ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานในหมู่ชาวคัมภีร์และพวกบูชาจเวตนั้นจะไม่พ้นจากหลักเชื่อถือของพวกเขาจนกว่าจะได้มีหลักฐานอันชัดแจ้งมาอย่างพวกเขารสูลุ คือาศาสนทูตท่านหนึ่งจากอัลลอฮ์เพื่ออ่านคัมภีร์อันบริสุทธิ์ให้พวกเขาฟังในคัมภีร์นั้นมีบัญญัติอันทรงคุณค่าวาาาามมมมกัลลดดีนนนออิิบบบจะุ และบรรดาผู้ที่ได้รับคำาพีอาลุลกิตาบนั้นไม่ได้แตกแยกกันเว้นแต่หลังจากที่ได้มีหลักฐานนั้นชัดแจ้งมายังพวกเขาแล้ววมอ และพวกเขาไม่ได้ถูกบัญชาให้กระทำอื่นใดนอกจากเพื่อเคารพักดีต่ออัลลอฮ์เป็นผู้มีความบริสุทธิ์ใจต่อศาสนาของพระองค์เป็นผู้อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงและปฏิบัติละหมาดและจ่ายสกา a และนั่นแหละคือศาสนานเที่ยงธรรม อินนัลลีนักฟรูมินอัลลิตาบวลมุชริกีนฟีนาริจฮันนมาคอลิดีนฟีฮาอูลาอิกะฮุมชัุลบรียะถ้าจริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในหมู่ชาวคัมภีร์และพวกบูชาจเวตนั้นจะอยู่ในนรกยานนำโดยจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล

و و การตอบแทนของพวกเขาณนะที่พระผู้พิบาลของพวกเขาคือสวนสวนรรค์หลากหลายอันสถาพรณเบื้องล่างของมันมีแม่น้ำหลายสายหลายผ่านโดยพวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล อลัลทรงปิติต่อพวกเขาและพวกเขาก็ยินดีต่อพระองค์นั่นสำหรับผู้ที่เกรงกลัวต่อพระผู้อภิบาลของเขา